จังหวัดศรีสะเกษมอบรางวัลเชิดชูเกียรติโรงเรียนหมู่บ้านศีล 5 ตามรอยพ่ออย่างพอเพียง ประจำปี 2567 ค่ะ เมื่อวานนี้นะคะที่หอประชุมโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษ ดร.สิริพงษ์ อังคสกุลเกียรติ อดีตผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานมอบรางวัลเชิดชูเกียรติโรงเรียนหมู่บ้านตามรอยพ่ออย่างพอเพียง ประจำปี 2567 โดยมีนายสุเทพ สอนบุญทอง ผู้อำนวยการสปภ.ศรีสะเกษเขต 1 นายทิวารุ้งแก้ว นายกพุทธสมาคมจังหวัดศรีสะเกษ และนายเกษมสารศรีโพนทอง ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดศรีสะเกษ นำพระสงฆ์ข้าราชการพ่อค้าและประชาชน ผู้ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติโรงเรียนหมู่บ้านศีล 5 ตามรอยพ่ออย่างพอเพียง ประจำปี 2567 เข้ารับมอบรางวัลในครั้งนี้ได้รับความเมตตาจากพระวินัยเมธี เจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษฝ่ายธรรมยุตเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ นายสุเทพ สอนบุญทอง ผู้อำนวยการสปภ.ศรีสะเกษเขต 1 กล่าวว่า จังหวัดศรีสะเกษได้จัดตั้งชมรมคนรักในหลวงจังหวัดศรีสะเกษเมื่อพ.ศ. 2556 เพื่อปกป้องเทิดทูนสถาบันชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ สร้างความปรองดองสมานฉันท์ของคนในท้องถิ่น และน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ และได้เริ่มสร้างเครือข่ายในการทำงาน โดยใช้หลักบ้าน วัด โรงเรียน เป็นฐานในการทำงาน เมื่อปี 2557 มหาเถรสมาคมโดยคณะสงฆ์ทำโครงการหมู่บ้านรักษาศีล 5 ปี 2558 มีโรงเรียนเข้าร่วมโครงการ 90 โรงเรียน ปัจจุบันมีสถานศึกษาทุกสังกัดเข้าร่วมโครงการจำนวน 670 แห่ง แยกเป็นสังกัดต่างๆ ดังนี้ สังกัดการศึกษานอกระบบ 2 อำเภอ สังกัดการศึกษาพิเศษ 20 ศูนย์ สังกัดอาชีวศึกษา 3 แห่ง สังกัดการอาชีวะเอกชน 5 แห่ง สังกัดอบจ. 24 โรงเรียน สังกัดสพม. 25 โรงเรียน และสังกัดสพป. 593 โรงเรียน มีอำเภอที่มีโรงเรียนเข้าร่วมโครงการทุกโรงเรียนก็คืออำเภอเนินคูน อำเภอวังหิน อำเภอเมืองจันทร์ อำเภอศิลาลาด อำเภอพยุหะ อำเภอไพรบึง และอำเภอน้ำเกลี้ยง หมู่บ้านต้นแบบ หมู่บ้านศีล 5 ตามรอยพ่ออย่างพอเพียง แหล่งท่องเที่ยวเชิงศาสนา วัฒนธรรม มีตลาดนัดโบราณได้แก่บ้านว่าน ตำบลน้ำคำ อำเภอเมืองศรีสะเกษ ตำบลต้นแบบ ตำบลศีล 5 ตามรอยพ่ออย่างพอเพียงได้แก่ตำบลส้มป่อย อำเภอราศีสไลย ตำบลสวนกล้วย อำเภอกันทรลักษ์ ตำบลกุดสลา อำเภอกันทรลักษ์ ตำบลห้วยใต้ อำเภอขุขันธ์ อำเภอต้นแบบ อำเภอศีล 5 ตามรอยพ่ออย่างพอเพียงได้แก่ อำเภอพยุ อำเภอไพรบึง นายทิวารุ้งแก้ว นายกพุทธสมาคมจังหวัดศรีสะเกษกล่าวว่า โรงเรียนศีล 5 ตามรอยพ่ออย่างพอเพียง มีความต่างในความเหมือนจากโรงเรียนทั่วไปดังนี้ ครูบุคลากรและนักเรียนต้องเป็นสมาชิกหมู่บ้านรักษาศีล 5 ทุกคน โรงเรียนต้องบริหารจัดการแบบบร.ก็คือบ้านวัดโรงเรียน จัดกิจกรรมการเรียนการสอนคารวธรรมที่หน้าเสาธงทุกวัน มีกิจกรรมสวดมนต์ยาวทำนองสรพัญญะทุกวันสุดสัปดาห์ การทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งอย่างน้อยเดือนละครั้ง โรงเรียนนำภัตตาหารเพลไปถวายพระที่วัดอย่างน้อยสัปดาห์ละครั้ง จัดกิจกรรมการเรียนการสอนเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติตามวิสัยทัศน์ที่ว่าสวนครัวรั้วกินได้ กล้วย1หน่อมะละกอ1ต้น ที่โรงเรียนแล้วขยายผลเข้าสู่ชุมชนสำหรับหัวข้อต่างๆในข้อเหมือนของหมู่บ้านศีล 5 ตามรอยพ่ออย่างพอเพียงมีดังนี้ พุทธศาสนิกชนในหมู่บ้านต้องเป็นสมาชิกหมู่บ้านรักษาศีล 5 ทุกคน หมู่บ้านต้องบริหารจัดการแบบบวร.ก็คือบ้านวัดโรงเรียน มีการทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งอย่างน้อยเดือนละ1ครั้ง คนในชุมชนต้องลดละเลิกการเสพเครื่องดองของเมาอย่างน้อยทุกวันพระทำบุญอิ่ม3ก็คืออิ่มพระอิ่มตัวเองอิ่มเพื่อนอย่างพอเพียง ตามวิสัยทัศน์ที่ว่าสวนครัวรั้วกินได้ โดยทุกครอบครัวต้องนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติตามรอยพ่อ กล้วย1หน่อมะละกอ1ต้น บุญทันทุศรีวันผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดศรีสะเกษภาพข่าว สันหวันโกกะอินรายงาน